เป็นแบบเราอุ้มถ่ายโชว์เองอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะ ส่วนใหญ่นะไม่ได้โดนข้อหาอะไรนะครับ <laughs> ทนายบอกว่าโดนข้อหาหมั่นไส้นะครับโดนข้อหาหมั่นไส้ครับมีแค่นั้นนะครับข้อหาหมั่นไส้อาจจะเป็นในเรื่องของเอ้ย แบบ สมมุติว่าข้างบ้านอย่างเงี้ยนะครับเรามีข้างบ้านเนาะข้างบ้านก็หูตาไวนะครับชอบเขาเรียกว่าป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบป้าข้างบ้านหูตาไวเฮ้ยมึงทำอะไรวะทำไมไม่เห็นวันวัน วันวันไม่เห็นทำการทำงานเลยนะครับวันวันไม่เห็นทำการทำงานเลยทำไมมึงมีเงินใช้ทำไมมึงซื้อรถหรูได้ทำไมมึงกินหรูอยู่แพงได้นะครับป้าข้างบ้านอาจจะสงสัยอาจจะแจ้งให้สรรพากรเข้ามาตรวจสอบนะงี้ก็เป็นไปได้ <laughs> นะครับอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็อาจจะ เจอในเรื่องของสรรพากรเรียกสอบในเรื่องของการเสียภาษีนะครับก็มีประมาณนี้นะครับฉะนั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่การทำแพลตฟอร์มเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วก็การโพสต์นะใครที่โพสต์นะ เราอยากให้ลบตรงนี้ออกนะใครที่โพสต์นะ ไม่โพสต์ดีกว่าเนาะเรื่องที่อะไรนะแฮชแท็ก คริปโตเน้นเทรดเน้นปันผลไม่เน้นเทรดนะลบได้ลบนะ <laughs> ลบได้ลบนะจ๊ะ นะครับ ลบได้ลบนะจ๊ะคือทุกวันเนี้ย เนาะ คือ รัฐบาลเนี่ยเขาต้องการจัดเก็บในเรื่องของภาษีเยอะขึ้นนะครับฉะนั้นการตรวจสอบการอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งมีในเรื่องของอะไรนะ อะไรอะที่เกี่ยวกับข้องกับการจัดเก็บภาษี ที่ขั้นต่ำว่าเงินโอนเงินเข้าเงินออกกี่ครั้งจำนวนเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ คุณต้องเสียภาษีนะคุณต้องถูกจัดเก็บภาษีนะครับเราก็ ต้องหาเขาเรียกว่าหา อาชีพนะครับที่เป็นอาชีพที่มองว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอาชีพที่มันจับต้องได้นะครับแล้วก็เสียภาษีถูกต้องเนาะบางทีเราอาจจะต้องมีธุรกิจบังหน้าเมื่อก่อนเคยสงสัยนะครับว่าทำไมคนรวยเขาถึงต้องมีธุรกิจบังหน้านะครับถ้าเงินเนี่ย ได้มาโดยไม่สามารถบอกที่มาที่ไปได้นะครับเขาก็จะตีว่า เราเนี่ย เขาก็จะยัดข้อหาให้เราเลยนะครับเขาจะยัดข้อหาให้เราเลยว่า เราฟอกเงินนะครับเราฟอกเงินฉะนั้นเองนะครับ เราอาจจะต้องมีอะไรนะธุรกิจอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีการยื่นเสียภาษีด้วยนะครับเป็นการยื่นเสียภาษีบุคคลก็ได้ครับ นะครับ ที่แบบว่าเรารับเงินเข้ามีภาษีอะไรบ้างอ่ะมันก็ต้องไปเรียนรู้อีกว่ามันเราต้องเสียภาษีอะไรบ้างนะครับมันก็ต้องมีบ้างนะครับเพื่อไม่เป็นที่สงสัยมากเกินไปเวลาสรรพากรมาอะไรอย่างนี้เราก็จะได้สบายใจไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากเขามีการร้องเรียนหรือมีการนั่นนู่นนี่นะครับมีการตรวจสอบย้อนหลังอย่างเงี้ยเราอาจจะจุกก็ได้นะครับ ไหนจะมีค่าปรับย้อนหลังอีกอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็ฝากไว้แต่ไม่ได้ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องน่ากลัวถ้าเรามีเงินน้อยนะครับที่มัน ถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะนะครับที่ตามที่กฎหมายอ่ะป้าเมเปิลส่งไอ้สไลด์ที่แบบว่าการจัดเก็บภาษีมาให้หน่อยครับ ป้าที่ป้าส่งให้ผมอะนะครับ อยู่ไหมเนี่ยพี่มอนโลอะนะครับฝากด้วยนะครับถ้าเราไม่ได้มีการเงินเข้าเงินออกเกินตามที่กฎหมายกำหนดไว้เราก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงแต่คือพูดไว้ในระยะยาวนะครับว่าวันหนึ่งนะครับทุกคนก็จะมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นถูกต้องไหมครับ ถ้าเราอยู่กับแพลตฟอร์มนี้เราเชื่อมั่นในแพลตฟอร์มนี้สักวันหนึ่งเราก็จะมีรายได้ที่มันแบบ 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000ต่อเดือนนะครับเนาะเราก็ทำให้มันถูกกฎหมายซะนะครับทุกอย่างเงินเข้าเงินออกก็มันทำให้มันถูกกฎหมายซะแค่นี้ครับเราก็ยังสามารถทำธุรกิจกับแพลตฟอร์มนี้ได้อย่างสบายใจ นะครับ ขอให้แบบแพลตฟอร์มจ่ายได้นะครับแพลตฟอร์มจ่ายได้แพลตฟอร์มอยู่กับเรายาวๆนะครับทำธุรกิจอยู่กับเรายาวๆนะครับแล้วเราก็มีการในเรื่องของ อะไรการจ่ายภาษีถูกต้องแบบนี้คุณก็อยู่ในประเทศไทยนะครับด้วยอย่างแบบความเขาเรียกว่า happy ending ใช้ชีวิตใช้เงิน
มาของโอ จะมาตัก
แบบคุณ มันก็คือมันความสุขอะ <laughs> นะคุณไม่ต้องระวงระแวงว่าเฮ้ยสรรพากรจะมาตรวจฉันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยบัญชีฉันจะถูกอายัดไหมเนี่ย <laughs> เนาะ นะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเรามีทรัพย์สินจำนวนมากนะครับเราซึ่งเรามีความโชคดีอยู่แล้วที่เราอยู่กับแพลตฟอร์มนี้เนาะเรามีการ สอนให้คุณเรียนรู้ในเรื่องของ M Token เองนะครับกระเป๋าที่ไม่ได้ KYC เป็นกระเป๋าเฉพาะส่วนตัวบุคคลนะมีเงินมากๆไม่จำเป็นต้องมาฝากเงินในบัญชีธนาคารนะครับมีเป็น10ล้าน20ล้านไม่จำเป็นต้องมาฝากในบัญชีธนาคารมีเงินสัก1ล้านขึ้นไปเนี่ยเราก็มองดูว่ามันเยอะแล้วเนาะเราอาจจะมีเงินในติดบัญชีเนี่ย วันนั้นไปเนาะแต่ละคนเนี่ยนะฮะผู้นำหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่ามีเงินเนี่ยติดบัญชีอ่ะบางคนเงี้ย มีไม่ถึงหมื่นนะครับคือติดบัญชีไว้เนี่ยบัญชีประเทศไทยเนี่ยมีติดบัญชีไว้ไม่ถึงหมื่นนะครับเพราะเงินส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในกระเป๋า อยู่ในกระเป๋าคริปโตเคอเรนซีนะครับเพราะเราบอกเลยว่าเราเรียนรู้นะครับเราเรียนรู้จากโลกของการเงินเนี่ยคือประเทศไทย <laughs> คือประเทศไทยไม่จำเป็นนะครับต้องมีเงินเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องมีเงินในกระเป๋าเยอะเนาะ จนอะไรนะอัปเดตล่าสุด ที่อะไรนะ ที่เขาบอกว่าเขาสำรวจ บัญชีประชาชนคนไทยส่วนใหญ่มีเงินไม่ถึง 4,000 ใช่ไหม <laughs> ประชากรส่วนใหญ่มีเงินฝากไม่ถึง 4,000 โอ้ยเราก็หัวเราะทำไมมึงรู้วะ <laughs> เขาแจ้งว่าประชากรส่วนใหญ่มีเงินฝากไม่ถึง 4,000 นะครับเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ <laughs> ใช่ไหมป้านะครับป้ายังบอกว่าป้ามี 2,000 เองนะครับ <laughs> วันนี้โดยความ ชาญฉลาดนะครับของเราที่เราอัปเกรดนะครับแล้วก็ อัปเกรด ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันก้าวกระโดดต่อไปนะครับในเรื่องของโลกของการเงินนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัว คือ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวทำให้ตัวเขาเรียกว่าถูกตัวเขาเรียกว่าตามกฎหมายแล้วกันนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็ฝากไว้เรื่องหลักๆเนาะก็เรื่องหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการโอนเงินอย่างนี้นะครับการโอนเงินไปมาหากันอย่างนี้นะครับก็ไม่แนะนำเนาะสมมติว่าจะลงทุนอย่างเงี้ยให้เขาซื้อเข้า Binance นะครับ ไม่อยากให้ใครรับเป็นเงินบาทเลยแม้แต่คนเดียวนะครับอ่ะแล้วก็จะฝากไว้อีกเรื่องนึงนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมีการในเรื่องของการเซ็นนะครับเซ็นเขาเรียกว่าอะไรเซ็นยินยอมนะครับการลงทุนนะ เพื่ออะไรนะครับเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้ใครจะรักเรานะครับโอ้โหแบบคือส่วนใหญ่ใช่ไหมส่วนใหญ่นะที่ถูกที่เขาแบบโดนกันอย่างเงี้ยนะครับโดนแบบฟ้องพอวันนึงเกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลงนั่นโน่นนี่เกิด เขาเรียกว่าเกิดการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด <laughs> เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดใครเข้าใจคำนี้บ้างเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับเพศแบบว่าโอ้เป็นเพื่อนกันรักกันมาตั้งหลายสิบปีรู้จักเป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติแบบรักกันมากนะครับ
แค่นี้แหละนะครับ เราก็จะได้ น้ำแดงโซดานะครับ
มาลงทุนกับเราพอวันหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนั่นโน่นนี่นะครับ
กินกับขนมอร่อยอร่อยนะครับ ก่อนที่จะไป
ก็มากล่าวหานะครับว่า
ไลฟ์สดนะครับอยากทำโอกาส
วันนี้
ให้เพื่อนๆได้เป็นมนุษย์เงินก็ไม่ต้องทำงานมีไหม
นะครับคือตัวเองก็แสดงเจตจำนงเลยว่าตัวเองคือผู้เสียหายนะครับแสดงเจตจำนงเลยว่าตัวเองคือผู้เสียหายเนี่ยเป็นเพราะคนนี้คนนี้นะฉันเอาเงินไปให้คนนี้นะแล้วลงทุนกับคนนี้นะคนนี้ต้องรับผิดชอบฉันสิ นะครับมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมมีครับฉะนั้นเองนะครับวิธีการแก้นะครับคือทนายนะครับแนะนำว่า ถ้าวันนี้เราไม่อยากนะครับไม่อยากแบบ ไม่มีปัญหาที่มันพันผูกนะครับที่บอกว่า เอ้ยในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าแบบว่าไอ้เพื่อนคนนี้ตอนแรกนะตอนได้เงินตอนลงทุนแล้วได้เงินบอกโอ้ยยกเรายกยอเราว่าเป็นเทวดงเทวดาโอ้ยขอบคุณเธอมากเลยนะเนี่ยนะถ้าไม่ได้เธอนะถ้าไม่ได้มาลงทุนกับเธอนะค่าเทอมลูกค่ารถฉันค่าบ้านฉันไม่รู้ฉันจะไปหามาจากที่ไหนนะครับแต่พอวันนึงเกิดการเสียหายเกิดขึ้นนะครับแบบได้ผลตอบแทนไม่ได้ผลตอบแทนตามที่ตัวเองเขาเรียกว่าอะไร เคยได้อะมันก็จะเกิดการกล่าวโทษกันเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับจริงไหม จริงไหมมันก็จะกล่าวเพราะเธอนั่นแหละเธอมาชวนฉันถ้าไม่ใช่เธอนะฉันคงไม่สูญเสียเงินขนาดนี้หรอกฉันเงินของฉันโอ้โหเงินฉันมันสารพัดสารเพนะครับไม่รู้จะพูดอะไรมาเนาะ แต่พอว่า <laughs> พอแบบมีการเปลี่ยนแปลงโอ้โห สารพัดเลยนะครับต่อให้รักกันก็เถอะต่อให้เติบโตมาด้วยกันก็เถอะต่อให้รักกันมากแค่ไหนก็เถอะนะครับตอนลงทุนบอกอะไรก็ได้ง่ายๆยินยอมยอมรับความเสี่ยงได้ไหมได้เธอเงินแค่นี้เองเงินแค่นี้เองนะครับแต่ พอเกิดขึ้นจริงๆนะแบบโอ้โหแบบต่อให้รักกันแค่ไหนเขาก็จะโทษนะครับกล่าวโทษทุกอย่างครับขุดมาหมดเลยนะครับมองหน้ากันไม่ติดนะครับฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะครับตั้งแต่ต้นแก้เขาเรียกกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ กันนะครับไว้ดีกว่าแก้นะครับคือต่อไปนี้นะครับใครจะลงทุนกับเรานะครับเราจะมีหนังสือให้เซ็นยินยอมถ้าหากนะครับเดี๋ยวไปขอร่างก่อนนะเดี๋ยวไป ขอร่างจากไฟล์ร่างนะครับมาจากพี่ เขาก่อนนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ทนายแนะนำมานะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่ทนายแนะนำมาเขาบอกว่าวันนี้ ทุกการลงทุนคุณเวลาใครเคยเซ็นประกันบ้างใครเคยเซ็น สินเชื่อไฟแนนซ์บ้างใครเคยเซ็นอะไรก็แล้วแต่ ทุกครั้งนะครับเขาจะมีคำว่าให้ติ๊กคำว่ายินยอมใช่ไหมครับเขาจะมีมาติ๊กให้ยินยอมว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงนั่นนู่นนี่เกิดขึ้นนะครับทางธนาคาร ไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ ถูกไหม มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งนะครับไม่ว่าเราเซ็นอะไรก็แล้วแต่เราไม่ค่อยอ่านหรอกเพราะมันหลายหน้าบางอย่างคือมันหลายหน้านะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนั่นนู่นนี่เราก็ไม่เคยอ่านจริงไหมมีใครเคยอ่านไหมครับก่อนที่จะเซ็นอะไรก็แล้วแต่ใครเคยเซ็นเอกสารที่แบบว่าหลายๆหน้าบ้างมีใครเคยอ่านไหมมีแต่บอกว่า ตัวแทนเขาบอกว่าเซ็นตรงนี้ครับเซ็นตรงนี้ครับคุณก็เซ็นอย่างเดียวผมคนนึงก็ไม่เคยอ่านนะ <laughs> เขาบอกให้เซ็นก็เซ็นอย่างเดียว <laughs> เนาะ นะครับคือแบบมีเซ็นมีกี่หน้าเซ็นเขาบอกให้เซ็นเซ็นตรงนี้ค่ะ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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แก้ศูนย์สามสี่สี่
เซ็นอย่างเดียวครับจริงกับป้าครับหน้ามืดกูจะเอาอย่างเดียวขอให้กูได้เถอะขอให้กูได้เถอะเซ็นอย่างเดียวนะครับ เซ็นตรงนี้นะครับคือเป็นหนังสือยินยอมว่าวันนี้การลงทุนของคุณนะอาจจะเป็นเดี๋ยวผมต้องไปขอร่างจากพี่เขาก่อนนะครับแล้วก็จะเอามาให้ทุกคนนะครับไปปริ้นนะครับปริ้นแล้วก็ถ่ายเอกสารไว้ทุกๆครั้งที่มีการลงทุนเกิดขึ้นนะครับเราให้เขาเซ็นให้เขาอ่านแล้วเขาเซ็นด้วยนะครับแล้วเราก็เป็นคนเก็บไว้นะครับเป็นหนังสือเซ็นยินยอมว่าถ้าหากเงินก้อนนี้ของคุณในการลงทุนก้อนนี้ มีการเขาเรียกว่าสูญเสียเกิดขึ้นคุณยอมเขาเรียกว่าเราต้องเป็นแบบ คุณยอมรับความเสี่ยงได้ไหมถ้าคุณมีการติ๊กนะครับติ๊กปุ๊บนะครับแล้วก็มีการเซ็นกำกับด้วยชื่อของคุณนะครับ
กังวลอะไรทั้งนั้น
ตรงเนี้ย
ท่านมาถูกทางแล้วท่านไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ศาลนะครับศาลบอกเลยว่าอันนี้คือหลักฐานสำคัญนะครับว่าอ้าวก็คุณเซ็นยินยอมไปแล้วนี่
มาถูกที่ถูกเวลา จังหวะพอดีเลย มันมาถูกจังหวะพอดีเลยเมื่อกี้นะ
คุณแสดงว่าคุณยอมรับความเสี่ยงในการลงทุนนี้ได้
ช่อง
คุณถ้าคุณอ่านขนาดนี้ถ้าคุณเซ็นยินยอมขนาดนี้แสดงว่าคุณก็ศึกษามา
เรียนเราอินเทอร์เน็ตไปมันดีมัน 6G แล้วไม่ใช่ 5G แล้ว
คุณไม่ได้โดนหลอกนะ
แล้วต่อไปโอ้โหที่ TikTok เลยนะผมเข้าไป TikTok ตอนนี้ไลฟ์สดได้แล้วนะครับพี่น้อง
อันนี้ครับคือ มันจะทำให้เกิดการสบายใจนะครับทั้งคนที่ไปแนะนำนะครับแล้วก็คนที่ลงทุน
ไลฟ์สดได้แล้วครับตอนนี้ผมมีคนติดตามพันกว่าคนแล้ว
นะครับก่อนที่จะลงทุนถูกไหมครับ ก่อนคนสมาชิกใหม่ที่จะลงทุนนะคุณต้องอ่านเอกสารใบนี้ก่อน นะครับถ้าหาก ผมนะเนี่ยมันโยงมาเรื่องกองสลากใครเคยซื้อ มีใครในเนี้ยซื้อ หวยไหมครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ช่องทางนะครับ
ผ่านกองสลากพลัสบ้างมีใครเคยซื้อบ้างผมเพิ่งเคยซื้องวดที่แล้วงวดแรกครับ
ถ้าเราทำธุรกิจอย่างมุ่งมั่น
ผม มันจะมีตรงนึงนะฮะนะเดี๋ยวผมไปแคปมาให้ดู
ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ
มันจะมีตรงนึงนะ
ได้ครอบครัวต่างๆได้นะครับดังนั้นวันนี้ฝากให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นตัวเองสักหน่อยเชื่อนะครับว่าตัวท่านทำได้ตัวท่านสำเร็จได้
เนี่ยคุณผมแคปให้ดูนะแคปให้ดูนะ
คนที่จะมา ความสำเร็จไป
เดี๋ยวนะผมส่งจะให้ดูนะ ผมเพิ่งเคยซื้อผมซื้อไม่เป็นเราเห็นเขาถูกหวยกับกองสลากพลัสแล้วเราก็อยากถูกเหมือนเขาบ้างอย่างเงี้ยแบบโทรมาหาเราพี่คือคนที่ถูกรางวัลที่1 18 ล้าน24 ล้าน30 ล้านเราอยากเป็นคนนั้นคนนั้นบ้างนะครับ นะครับวันนี้นะครับกองสลากเนี่ย เขามีนะครับเขาขายหวยใบละ80 บาทนะ เขาขายลอตเตอรี่ใบละ80 บาทนะครับไม่ได้เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะครับคุณดูนะครับ คุณดูตรงนี้นะ คุณดูตรงที่ผมวงไว้ให้นะมันจะมี2ช่องให้ติ๊กนะครับ มันจะมี2ช่องให้ติ๊กนะครับแล้วก็จะมีข้อความข้างล่างว่ายินดีสนับสนุนเว็บไซต์กองสลาก36 บาท นะครับอันนี้คือค่าบริการนะครับอันนี้เขาคิดเป็นค่าบริการเนาะถ้าแบบนี้ไม่ผิดกฎหมาย เพราะเขาก็ยืนยันว่าเขาใช้เหมือนใครเคยสั่ง GrabFood พวก Grab LINE MAN foodpanda ใครเคยสั่งบ้างใครเคยสั่งบ้าง ใครเคยสั่งบ้างมันก็จะมีค่าบริการถูกไหม อ๋อมันจะมีค่าบริการตรงนั้นนะครับจริงๆอ่ะสินค้าสมมุติว่าสินค้าจากต้นทางเนี่ยแม่ค้าขายแค่50 บาทนะครับ ค่าบริการแกร็บฟู้ด30 บาทรวมแล้วนะครับสินค้าตัวนั้นราคา80 บาท ถูกไหมแต่คุณก็ยินยอมถูกไหมคุณก็ยินยอมที่จะสั่งกับเขานะแต่ถ้าคุณออกไปซื้อเองเนี่ยคุณจ่ายแค่50 บาทนะ คุณออกไปซื้อเองคุณจ่ายแค่50 บาทแต่ถ้าคุณสั่ง LINE MAN เนี่ยคุณจ่าย80 บาท ถูกไหม วันนี้ถ้าหากไม่เกิดการยินยอมเกิดขึ้นนะ คุณก็ไม่สั่งคุณก็โหถ้าคุณบอกว่ามันแพงสั่ง LINE MAN มันแพงมึงก็ออกไปซื้อเองสิ <laughs> ถูกไหม มึงก็ออกไปซื้อเองสิ โอ้โหใช่ครับอันนี้คือเป็นแบบ2ใบครับ อันนี้เป็น2ใบนะครับใบหนึ่งมัน36แสดงว่าบวกใบละ18 บาท นะครับ ผมเคยติ๊กนะครับเข้าไปซื้อครั้งแรกอ่ะผมเคยติ๊กช่องที่1เขาบอกว่าถ้าไม่ยินยอมสนับสนุนเว็บไซต์กองสลากพลัสนะผมติ๊กอันแรกปุ๊บเด้งออกเลยครับเด้งออกเลยครับการที่เราจะซื้อได้คือเราต้องติ๊กช่องที่2ข้าพเจ้ายินดีสนับสนุนเว็บไซต์กองสลากพลัสนะครับข้าพเจ้ายินดีสนับสนุนเว็บไซต์กองสลากพลัสเท่านั้นพอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับยินดีปุ๊บนะมันก็จะบวก36 บาทเพิ่มเข้ามาทันทีนะครับ อันนี้คือการ ถัวเฉลี่ยค่าเวลาไปซื้อหมดเยอะกว่าเพราะมีแวะสั่งละ <laughs> นะครับเนี่ยมันต้องมีติ๊กแบบนี้เช่นเดียวกันครับต่อไปนี้นะครับเราก็จะทำให้เป็นมาตรฐานเลยนะครับว่าการก่อนที่ใครจะลงทุนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องมีการเซ็นเอกสารก่อนนะครับเราคุณก็ต้องศึกษาก่อนที่คุณจะลงทุนคุณก็ต้องศึกษาให้ดีว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วฉันยอมรับความเสี่ยงได้นะครับว่าเฮ้ย การลงทุนกับแพลตฟอร์มนะครับ มันการลงทุนกับแพลตฟอร์มเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอตอบแป๊บนึงนะขอตอบแป๊บนึงนะขอตอบแป๊บนึง การลงทุนกับแพลตฟอร์มเนี่ยถามว่ามันมีผลเสียไหมมันก็อาจจะมีเขาบอกให้โอนเลยนะครับเดี๋ยวนะโอน USDT ขาดไปนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอโอนให้เขาแป๊บนึงนะครับ
อ่ะเดี๋ยว daddy แชร์ต่อก็ได้ลูกเดี๋ยว daddy แชร์ต่อก็ได้เดี๋ยวหนูไปโอนเหรียญเดี๋ยวโอนผิด โอเคนะคะ เดี๋ยว ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการที่เราอ่ะจะทำงานถ้าเราอ่ะมีพื้นฐานในเรื่องของการ แนะนำการบอกเนี่ยหรือการที่ เราไปให้ข้อมูลกับเพื่อนเนี่ยตัวสำคัญที่สุดก็คือตัวเรานะคะ ตัวเราต้องมีความเข้าใจก่อน ตัวเราต้องมีความมั่นใจก่อนในเรื่องของข้อมูลต่างๆสำคัญอย่างหนึ่งคือเราต้องเปิดใจเรียนรู้ค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เวลาตัวเราอ่ะไม่เข้าใจอ่ะแล้วเราอ่ะแสดงความไม่เข้าใจ นะคะ หรือเราอาจจะอยากเรียนรู้แต่เรายังไม่เกิดความถ่องแท้แต่เราอยากไปแบ่งปันข้อมูลเนี่ย เราอาจจะใช้คำพูดหรือการที่ให้ข้อมูลเพื่อนๆแบบคาดเคลื่อนได้เนาะตรงนั้นนะคะมันก็จะเป็นประเด็นว่าคำพูดของเราอะเวลาเราพูดอะมันก็จะมาเป็นนายเรานะคะสำคัญต่อหลังจากนี้ไม่ใช่ว่า ก่อนหน้านี้ไปเรียกเพื่อนมาเซ็นนะไม่เอาแบบนั้นนะคะ คือก่อนหน้านี้ทุกคนอะเข้าใจอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการลงทุนแบบเชื่อมั่นว่าทุกคนที่อยู่ใน conference เนี่ยทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว แต่การที่รับเงินสดใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้การที่รับเงินสด หรือการที่เขาโอนเงินมาให้เราควรมีเอกสาร การที่เราลงทุนกับ Binance ถามว่าเขาซื้อกับ Binance เขาลงทุนซื้อสินค้าซื้อเหรียญ USDT เขามีที่มาของการเงินอยู่แล้วว่าเขาลงทุนกับ Binance นะคะ ตรงนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องเซ็นเอกสารทั้งหมดก็ได้เพราะอาจจะอยู่ไกลกันเนาะในเรื่องของเซ็นเอกสารไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเซ็นทุกเคส นะคะเพราะว่าแต่ทุกคนที่เขารับเงินสดนะคะ รับเงินสดหรือรับเงินโอนจากเขา นะคะ ควรมีแต่ถ้า Binance เนี่ยคือ ก็มีที่มาของการโอนเงินแล้วเขาซื้อคนนี้เขามีสินค้าขายก็คือ USDT เขามีสินค้าอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่หน้ามืดไปฟ้อง Binance ไม่ได้เนาะไปฟ้อง Binance
โอเคอ่ะ
คนเขาซื้อไม่ได้อะเดี๋ยวขออนุญาตให้กับทีนี้แชร์ต่อ
นะ เดี๋ยว ช่วย เผอิญเป็นการประชุมวันเท่าไหร่นะวันเสาร์
ไม่วันเสาร์
วันเสาร์เนี่ยเป็นการประชุมเรื่องกฎหมายทางการเงินทำไมต้องประชุมเรื่องนี้หนึ่งเพื่อเราจะได้ทำธุรกิจแบบสบายใจอันนี้ใครเก็ตบ้าง ทำธุรกิจแบบสบายใจว่าเฮ้ยฉันจะไปชวนแล้วฉันจะซวยไหม บางคนคิดอย่างนี้ฉันจะให้ข้อมูลแล้วมันผิดไหมแบบนี้
ถ้าไม่พอร์ตฉันจบเร็วเนี่ยฉันจะมีความกดดันไหมหรือ
อ่ะ ทุกคนกลัวเรื่องนี้ทุกคนกลัวเรื่องนี้
ว่าฉันไม่อยากบอกต่อนะฉันไม่อยากให้พอร์ตฉันจบเร็วละ
เออ เออ
มันก็จะย้อนแย้งกับการทำ
อ่ะ
marketing
ใช่มันจะย้อนแย้งกับการทำการตลาดเนาะก็เลยบอกว่า สิ่งที่เราได้แล้วเรามาทำความเข้าใจกันนะมันก็จะมีเคสกรณีของเรื่องการโอนเงิน การโอนเงินเนี่ยมันมีหลายรูปแบบหนึ่งโอนซื้อกระเป๋าตังค์ ในกระเป๋าตังค์คริปโตทีเนี้ยในกระเป๋าตังค์คริปโตมันก็จะมีสองแบบแบบตรวจสอบได้กับแบบตรวจสอบไม่ได้นะคะคือตอนนี้กฎหมายไทยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ มีกฎหมายใหม่ กฎหมายจริงของเราล้าหลังแล้วนะที่จะเอาผิดในเรื่องพวกนี้ในเรื่องของกฎหมายการเงินคือเขายังไม่มีความรู้อ่ะเขาเพิ่งรู้จักคำว่าคริปโตนะคะเขาเพิ่งรู้จักคำว่าคริปโตแต่ สิ่งสำคัญเลยเวลาเกิดอะไรขึ้น หรือเกิดการ มีปัญหาเกิดการแจ้งความนะมันจะเกิดการ ตีความว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ทันทีนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะจะเป็นแชร์ลูกโซ่ทันทีเพราะอย่าลืมว่านักกฎหมายก็มีความรู้ทางด้านเขาเรียกว่าด้านการเงินน้อยมากนะคะไม่มีความรู้ทางด้านการเงินศาลไม่มีความรู้ทางด้านการเงินอัยการไม่มีความรู้ทางด้านการเงิน ตำรวจไม่มีความรู้ทางด้านการเงิน ทุกคนตีความว่ามันคือแชร์ลูกโซ่อันนี้คือสิ่งที่ ทำไมจะต้องประชุมทำไมจะต้องรู้เรื่องกฎหมาย นะโอเคใคร
ใคร
ทราบวัตถุประสงค์ตรงนี้ก่อน
ว่าเราทำไมเรา
ต้องมีประชุม
คุย
ในเรื่องของกฎหมายทางการเงิน จะได้รู้ว่าเฮ้ยอยากรู้หรือเปล่าถ้าไม่อยากรู้ก็คือเราจะได้รู้ว่าโอเคเราไม่อยากรู้นะแต่ทีเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวพูดเลยเอ๊ะทำไมไม่ได้ยิน
ทำไมมันได้ยิน เขาได้ยินกันหรือเปล่า
ได้ยินกันหรือเปล่าคะ ได้ยินกด 111ให้หน่อยค่ะ
หลุดไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ อ่ะมันปิดดิ
ไม่ปกติได้ยินพี่ปอออกก่อน เดี๋ยวเราต้องบอกวัตถุประสงค์ก่อนเนาะ
เพื่อ ทำไมเราถึงต้องพูด
โอ้ย
เพื่อเราจะได้ทำธุรกิจนะคะต้องบอกงี้เราจะได้ทำธุรกิจนะ ได้แบบสบายใจนะแบบสบายใจคือ
เดี๋ยวรีรักอีกรอบหนึ่งค่ะเมื่อกี้นะคะวัตถุประสงค์ที่เรามาคุยเรื่องการทำงานแบบเป็นมืออาชีพอะเมื่อกี้ที่พี่ปอพูดอะว่า
อ่ะ
เอ้ยเพราะอะไรเนี่ยชอบคำนี้แต่ว่าเมื่อกี้เน็ตอาจจะหลุดก็เลยไม่มีใคร
ทุกคนได้ยินแหละถ้าอย่างนั้นได้ยินแหละ
ได้ยินใช่ไหมอ๋อ
ได้ยินแหละก็คือ เอางี้เรา ประชุมเพื่อเราจะได้รู้ว่าแล้วเราจะทำงานแบบไหน
อืม
เราจะทำงานแบบไหนให้เรารู้สึกว่ากูก็รวยได้โดย
ก็จบพอร์ตเร็วได้เมื่อกี้
รู้ว่าจบพอร์ตเร็วได้แล้วก็สบายใจได้แล้ว
สบายใจ
สบายใจในการทำงานหนึ่ง สิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือการออนไลน์ก่อนการโพสต์ก่อน การโพสต์ในลักษณะเขาเรียก โชว์รวยอันนี้เอาออกเลยนะ การโพสต์การไปคุย คำว่าเล่นห้ามใช้คำว่าเล่นเด็ดขาด
ชวนเพื่อนมาเล่นแพลตฟอร์มอย่างเงี้ย
ชวนเพื่อนมาเล่นแพลตฟอร์มเงี้ย หลายหลายหลายๆวลีต้องห้ามทีนี้อย่างนั้นงานเราจะยากขึ้นมานิดนึงในเรื่องของระบบออนไลน์ นะต้องใครที่มีคำพูดอย่างนี้ในอดีตที่โพสต์ไว้ ลบให้หมดนะฮะลบให้หมดก็คือไปไล่ลบ นะเรื่องการ เน้นเทรดไม่เน้นมันผมนี่ต้องลบออกเลยนะฮะ อันนี้คือรูปแบบการสื่อสารนะฮะเขาเรียกว่าอะไรควรที่จะสื่อสารอะไรไม่ควรสื่อสารทีนี้มันก็จะมีที่พี่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เรื่องกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์เนี่ยทุกคนต้องมีทุกคนแหละมันจะมีกระเป๋าตังค์ ของไทยกับของต่างประเทศกระเป๋าตังค์เนี่ยจะเป็นรูปแบบของรหัส คือเขาเรียกว่าที่มันมีภาษาอังกฤษเยอะๆมีตัวเลขผสมนะตัวเลขตัวใหญ่นั่นคือเลขกระเป๋าตังค์เลขกระเป๋าตังค์เนี่ยถ้าเป็นเลขกระเป๋าตังค์ของ Exchange ในเมืองไทยตรวจสอบได้นะคะตอบได้นะคะ แล้วก็แต่ควรมีไหมก็เราทำธุรกิจเราก็ควรจะต้องมีบ้างในอนาคตนะ เราก็ต้องจ่ายภาษีเราก็ต้องรู้จักการแบ่งปันให้กับประเทศเราเนาะในด้านตรงนะเราไม่ได้เขาเรียกการเสียภาษีเนี่ยมันมีทั้งทางตรงและทางอ้อมทางตรงเนี่ยคือเราจ่ายภาษีบุคคลธรรมดา ทางอ้อมคือเราจ่ายภาษีกับค่าสินค้าอยู่แล้ว 7% นะคะอันเนี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบของการจ่ายภาษีอยู่แล้วแต่ พวกเราจะต้องมีรายได้ อันนั้นเขาก็เลยต้องมีการเขาเรียกว่าการจ่ายบ้างนะที่ทำให้ต้องมีกระเป๋าตังค์ของเมืองไทยเพราะวันหนึ่งที่เราต้องเอาเงินออกมาอาจจะมีการซื้อข้าวไป นะอาจจะเข้าไปทางนั้นสักหน่อยคือต้องรู้จักการ เดินหน้าถอยหลังเขาเรียกว่าการดึงเงินเข้าการดึงเงินออกถ้าวันนั้นเงินมันเยอะอ่ะมันต้อง ถ้าเรามีเงินเราต้องทำนะถ้าเราอยากจะโชว์นะอยากจะแบบคุณจะมีรถสักคันนึงคุณก็ต้องมีการเดินบัญชีที่เขาเรียกว่า พูดชัดๆคือเขาเรียกคุณต้องแต่งบัญชีเป็นเอาพูดชัดๆนะพูดชัดๆนะถ้านักบัญชีคือคุณต้องแต่งบัญชีเป็น อ่ะ รูปแบบต่อไปคือ เข้าใจแล้วนะ กระเป๋าคริปโตมี2แบบแบบตรวจสอบได้กับแบบตรวจสอบไม่ได้2เรื่องการโอนเงินเนี่ยมันเรื่องสำคัญมาก นะ ทุก ไอ้ที่บอกว่าต้องเซ็นเนี่ยนะคะคือการโอนเงินนะการโอนเงินเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าวันนี้ แพลตฟอร์มยังทำธุรกิจอยู่ไม่สามารถจะเอาผิดได้นะคะแพลตฟอร์มยังทำงานปกติไม่ได้มีอะไรแต่